ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ไม่ได้เจอกันเนิ่นนานนะครับผมก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์ลงเลยก็คือซ้อมหนักค่อนข้าง เยอะพอสมควรซ้อมตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงห้าทุ่มบางทีก็ถึงถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งเลยนะครับผมก็เป็นซ้อมแบบ แบบปิดอ่าก็เป็นซ้อมห้องฟรีนะครับผมก็ใครที่ซ้อมกับทีมพี่ก็น่าจะรู้นะฮะว่าพี่ซ้อมไม่ได้ไม่ได้ stream นะครับแต่ว่ายังซ้อมทุกวันนะ ซ้อมทุกวันเลยนะครับผมตั้งแต่ห้า ห้าโมงเย็นจนถึง เที่ยงคืนนะครับผม ส่วนวันนี้เนี่ยก็จะมาพูดเรื่องของน้องอ่าน้องเลนหรือน้องราเชนนั่นเองนะครับแล้วพี่จับภาพใครอยู่ตอนนี้พี่ก็จับภาพของน้องเลนอยู่นะเมื่อก่อนน้องอยู่ทีมรวมพลอ่าไม่ใช่รวมพลนะรวมผลรวมผล รวมผล รวมผลตัวเบอร์อันนี้ชื่อทีมเขานะครับผม ก็เป็นน้อง เลนที่ใช้ชื่อเป็นบูเทสนะครับผมก็เดี๋ยวเล่าคร่าวๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องของน้อง เดอะบาร์ก่อนนะครับหลายๆคนถามกันเข้ามาเยอะนะครับพี่เดอะบาร์อยู่ทีมไหมตอนนี้น้องเดอะบาร์ กลับทีมไปแล้วนะครับผมทางด้านของโค้ชก็ อยากได้น้องคืนเพราะว่ารูปแบบในการแข่งขันมันเปลี่ยนไปอาจพี่คิดว่าน่าเป็นเช่นนั้นนะนะครับก็ ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นทีมยืนสิบสองทีมตอนนี้ล่าสุดเหมือนเหมือนที่พี่ได้เห็นใน TikTok นะที่มีคนเอาแชทมาลงก็คือ ทีมยืนจะมีแค่ เอ จี ทีมเดียวอันนี้พี่ก็ยังไม่ได้ทราบกับทีมงานนะทีมงานก็ยังไม่ได้ไม่ได้แจ้งพี่พี่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะครับผมก็ ทีมทั้งสิบสองทีมอ่ะก็จะจะต้องไปคัดใหม่ทั้งหมดเลยอ่าอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทางด้านของ เจ วี ดึงน้องกลับไปอ่าอะไรก็แล้วแต่ก็ตามแต่แต่ว่า ช่วงหนึ่งที่น้องมาอยู่เนี่ยมันก็ใช้เวลาในการปรับค่อนข้างเยอะก็คือทำอะไรน้องมาแล้วพี่ได้คนอื่นมามันก็จะได้ไม่เสียเวลาไงก็เลยเอ่อแลกการดึงน้องกลับไปเนี่ยพี่ก็อยากได้น้องบาลอสมาด้วยนะครับผมเป็นตัว sup พี่อยากได้น้องบาลอสมาเล่น sup เพราะว่าพักหลังเนี่ยพี่ไปติดตามดูน้องบาลอสอ่า stream น้องพัฒนา เยอะมากเก่งมากนะครับแล้วก็ เวลาเล่น สี่ สี่เนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเปลี่ยนไปคนละคนค่อนข้างจังหวะหลายๆอย่างค่อนข้างทำได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเหมาะมากที่จะเป็นตัว sup เพราะว่าตัว sup เนี่ยต้องหนึ่งสื่อสารดีและบาลอสสื่อสารดีนะครับแล้วก็สอง ต้องต้องเข้าใจจังหวะเกมด้วยอ่าบอลลอสน่าจะมีหมดนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่พี่ อ่าเป็นเงื่อนไขที่ทางด้านของถ้าโค้ช เจ วี อยากได้น้องเดอะบาสกลับก็ ขอแลกกับทางด้านของบาลอสอ่าประมาณนั้นนี่เหตุผลง่ายๆอ่ะมาพูดถึงน้องเลนอ่ะมาดูสไตล์การเล่นของน้องเลนนะครับ อันนี้น้องเลนเจอกับทีมพี่เนี่ย เนี่ยเนี่ยหมูเด้งอ่ะสีสีฟ้าเนี่ยคือ อ่า เอ จี นะเนี่ยอันนี้บาลอสอันนี้ดิวอ่า ส่วนคนนี้น้องเทสอีกคนนึงนะครับผม แล้วก็สายฟ้าอยู่ไหน อ่านี่สายฟ้าตายเพิ่งตายไปนะครับผม อ่าก็ ทำไมถึงเป็นน้องน้องเลน น้องเลนซ้อมห้องผมเนี่ยเป็นห้องแบบปิด มี stream บ้างไม่มี stream บ้าง แล้วน้องทำได้ดี ทำได้ดีในที่นี้หมายถึงว่า แต่ละเกมที่น้องเล่นอ่ะ อ่าโอ้โห หลายๆจังหวะ อืมเขาเรียกว่าอะไร เล่นเหมือนคนมีประสบการณ์เยอะ เออจังจังหวะกล้าเล่นเล่นคนเดียวได้ แล้วก็ elim สม่ำเสมอมาก ก็คือเอาตัวรอดเก่ง จะมี elim ตลอดเลย ในทีมอ่ะเจ็ดแปด kill เก้า kill ก็เป็นคนที่ อันหนึ่งเห็นได้ชัดเลย เล่นโดยที่ไม่ต้องสั่งอ่าตัวน้องสั่งตัวเองได้ แต่ว่าตอนที่มาอยู่กับทีมพี่ตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวนิดนึงเนาะเพราะว่าต้องรู้จักทุกๆคนก่อนเออพอสนิทแล้วมันมันจะดีขึ้นแน่นอนพี่เชื่อว่า ประมาณนั้น ก็ถามว่าสไตล์การเล่นเหมือนใคร พี่มองว่าคล้ายๆสายฟ้า อ่าแต่สายฟ้าเนี่ยอาจจะดีกว่า เพราะว่าสายฟ้าเขาประสบการณ์เยอะแล้วเออประสบการณ์เยอะมากลงห้องมาเยอะแล้วก็ไปทัวร์นาเมนต์ต่างๆมาแล้วมาเยอะแล้ว ส่วนน้อง น้องบูเนี่ยอ่ะน้องเลนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเจอกันแล้วเจอสายฟ้าเนี่ย อ่าปิดที่สายฟ้าไป ก็ สไตล์ มีความรวดเร็วเออเล่นไวเล่นคนเดียวได้คล้ายๆสายฟ้าเลยนะครับ แต่ว่า อ่า อาจจะแตกต่างเรื่องของประสบการณ์ พี่คิดว่าถ้าประสบการณ์น้องได้เจอเหลี่ยมกับนักแข่งชุดใหญ่ทีมอื่นที่แบบเอ้ยสู้ยาก อ่าแล้วก็เวลาหนึ่งหนึ่งกับทีมใหญ่เนี่ยได้เจอบ่อยๆเข้าเนี่ยอาจจะมีประสบการณ์แล้วก็มีเหลี่ยมมีแท็กติก มากขึ้นอ่า ก็คิดว่าน้องคนนี้มีอนาคตอยู่นะครับผม ตอนแรกก็เอามาสำรองคิดว่าตอนนี้อาจจะเบียดเป็นตัวจริงก็ได้นะครับต้องดูก่อนว่าจะแทนใครได้บ้างอ่าบาลอสหรือว่าทางด้านของชีน้อยนะครับผมก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันในอนาคตนะครับ แต่หลักๆคือเล่นได้แน่นอน คือแบบ เป็นเด็กที่อ่าเป็นเด็กที่ไม่ได้อยู่ในลีก แต่มีแววค่อนข้างสูงเออมีแววสูงมาก แล้วน้องใช้มือถือแค่เครื่องละ สามพัน เอง กระตุกมากนะ พี่ให้น้องแชร์เล่นนะน้องบอกหน่วงพี่มันหน่วงมากเลย เพราะว่า patch ใหม่ล่าสุดเนี่ยมันก็หน่วงอยู่แล้วนะครับหน่วงอยู่นิดนึง แล้วก็ด้วยมือถือเครื่องนี้เวลาให้มาแชร์จอให้พี่ดูอ่ะยิ่งหน่วงเข้าไปอีกแต่ว่าน้องก็เล่นได้ เพราะงั้น ตอนนี้น้องเซ็นสัญญาแล้วก็กำลังขอมือถือกับทางด้านของสังกัดให้นะครับผม ก็คิดว่าถ้าน้องได้มือถือใหม่อาจจะดีกว่าเดิมอ่า ก็เดี๋ยวต้องมารอดูกัน คือจริงๆอ่ะสนใจน้อง มาสักระยะก็คือซ้อมมาสัปดาห์หนึ่งใช่ป่ะ เห็นตั้งแต่วันแรกหนึ่งสองสามก็คือถ้าคนที่เล่นโดดเด่นอ่ะมันจะมันจะมีความแปลกมันจะมีความน่าสนใจอยู่นะครับสองคนที่พี่ดูอยู่ตอนแรกนะ มีโอนิกฟิกอ่าคนนี้น้องคนนี้ คนนี้ก็เล่นดีเออกับน้องบูเทส ก็คือน้องราเชนนี่แหละ เวลาซ้อมห้องพี่อ่ะ elim ทีมน้องก็ประมาณนี้เลยยี่สิบกว่าตลอดนะครับ ก็คือมัน ถามว่าซ้อมกับทีมนอกลีกอ่ะ จริงๆมันก็มีทีม ทีมที่จะลงคัดเหมือนกันที่ซ้อมด้วย แล้วยิงได้ขนาดเนี้ยมันก็ไม่ปกตินะครับ ทีมพี่เองก็ทำยากเออแต่ก็แต่ก็ทำได้ได้อยู่เออทำได้อยู่นะครับ แล้วน้องทำได้สม่ำเสมอเงี้ยมันมันมันโอ้ อันนี้ก็ต้องชื่นชมทางด้านของโค้ชเขาด้วย เรื่องของการจัด skill เนี่ย นะครับ เรื่องของการจัด skill เนี่ย โอเค แล้วสไตล์การเล่นตัวน้องเองก็แต่ละคน skill play สูงมาก แล้วก็เดี๋ยวถ้าจบตรงนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่จะให้ดูคร่าวๆว่า พอน้องไปซ้อมกับทีมพี่แล้วเนี่ย เล่นได้ไหมเล่นเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆเนาะ เนี่ยเล่นเก่งคู่นี่สไนก็ก็ไก่ก็ก็ตึง เออ ผมนะก็ ก็เป็นตัว sup ดีนะ เนี่ย elim เยอะเหมือนกัน เอาง่ายๆเล่นทีมทีมเนี่ยทั้งทีมเล่นดี แต่ล่าสุดที่ซ้อมกันเมื่อวานก่อนใช้ชื่อเป็นชื่อ Infinity แล้ว อ่าเหมือนจะมีสังกัด แล้วนะครับผมก็ ติดตามได้น้องชุดเนี้ยพี่มองว่า ดีเออ แต่พี่ก็รู้สึกผิดตรงไหนรู้ว่า <laughs> ทีมเขาดีอ่ะเออแล้วพี่ดึงน้องทางด้านของน้องลายเชนมาเนี่ย ก็ อาจจะทำให้เขาทีมให้เขามีปัญหาเออก็ อืมพี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอาจจะมีคนไม่พอใจพี่แหละพี่แต่พี่เข้าใจแต่ว่า แม่งหน้าที่พี่แม่งพี่ก็ต้องดึงคนที่แบบเล่นได้อ่ะเอาเข้าทีมอ่ะเอออันนี้ก็ต้องแต่ว่าพี่ไม่ได้บังคับน้องนะ ไม่ได้บังคับน้องก็ติดต่อไปเออติดต่อไปก็เหมือนกับอ่าให้ทางเลือกเออให้ทางเลือก แต่ถ้าน้อง มั่นใจว่าเอ้ยผมไม่ไปพี่ผมจะอยู่กับเพื่อนๆโอเคก็ ก็ก็ก็อยู่กับเพื่อนพี่ก็จะไปหาเทคคนใหม่นะครับก็ประมาณนั้น ก็คือพี่ไม่ได้แบบคุยปุ๊บแล้วเร่งให้น้องตัดสินใจเลยไม่ใช่น้องก็หายไปวันสองวันแล้วน้องก็ติดต่อมาเออพี่ก็บอกว่าเอ้ยพี่ อ่าเนี่ยไม่ต้องรีบนะแล้วก็ตัดสินใจแบบอ่าเอาที่เราสบายใจเออถ้ามาตรงนี้แล้วไม่สบายใจก็ ไม่มาจะดีกว่าเพราะมันทำงานร่วมกันยากนะครับทุกคนที่พี่ติดต่อไปไม่ว่าจะเป็นชี้น้อยหรือใครก็แล้วแต่ที่พี่เรียกมา test อะนะครับ พี่จะติดต่อต้นสังกัดเขาตลอดอ่า แล้วก็ จะคุยตรงๆเลยว่าสนใจคนเนี้ยอ่าน้องคนเนี้ย สามารถคุยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอ่ามีมีมีโอกาสที่จะปล่อยน้องไหมอ่าตัวเลขเท่าไหร่อะไรยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าเขาบอกว่าเออสามารถแบบคุยตัวเลขได้ก็ก็คุยแต่ถ้าคนไหนที่แบบเอ้ย ยังไม่ขายก็มีผมติดต่อไปก็มีที่ยังไม่ขายเออจะให้น้องคัดก่อนอะไรเงี้ยก็ก็โอเคพี่ก็ไม่ยุ่งกับน้องนะครับพี่ก็ไปเลือกตัวเลือกใหม่ประมาณนั้น ก็ ก็พี่ก็ทำ step ไปประมาณนี้เพราะว่าพี่ก็อยากได้คนที่ สำรองเอ่อ ที่ใช้งานได้นะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นตัวจริงก็ได้ก็อยู่ที่ผลงานในการซ้อมแล้วก็การลงห้องเนาะต่างๆแล้วก็เดี๋ยวในเรื่องของทัวร์เนี่ยช่วงรอบคัดเนี่ยอาจจะมีโอกาสให้ได้ลงบ้างถ้ามันคะแนนมัน มันลุ้นเข้ารอบไปแล้วอะไรเงี้ยถ้ายังไม่ใช่รอบสำคัญนะเออก็อาจจะได้เห็นเออ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมตอนนี้กำลังสลับปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะครับก็เป็นน้องจะเล่นตำแหน่งไหนดี คือน้องเองก็เล่นได้ทุกตำแหน่งนะเออ ดูเล่นหน้าก็เล่นดีจังหวะฉาบฉวยก็ทำได้ดีเออตอนนี้กำลังอ่า กำลังเลือกอยู่กำลังดูอยู่ว่าใครดีที่สุดในตำแหน่งไหนแต่ตำแหน่งหนึ่งเนี่ยต้องยกให้สายฟ้าเพราะสายฟ้าทำได้ทำได้ค่อนข้างดี เลนเนี่ยน่าจะอยู่ตำแหน่งสอง ชี้น้อยกับเลนเนี่ยน่าจะอยู่ตำแหน่งสองเออ ถ้า sup เนี่ยน่าจะยาก sup กลัวกลัวแบบ มาเล่น sup แล้วตัววิธีการเล่นหน้าเนี่ยเราจะแบบเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยก็เลย sup น่าจะเป็นบาลอสเพราะงั้นถ้าสลับลงอาจจะสลับลงอาชีน้อยทางด้านของเลนนะฮะเพราะว่าน้องน่าจะเหมาะกับทัศยะอยู่แล้วนะครับผม
ฟาลคอน
อันนี้ก็เป็น
เหลือคนเดียวที่รอดปลอดภัย
ที่ลงห้องใหญ่ห้องพี่เป๊ปนะครับก็
บุ รีรัมย์รวบมาฝั่งซ้ายซ้ายมี
ก็คือตอนนี้มี
ออเกมเมอร์
line up เป็นทางด้านของ
ขวามีออเกมเมอร์ซ้ายมีทีอ่าบุรีรัมย์หมูเด้งเก็บแซโอ
มีดิว สายฟ้าแล้วก็มีทางด้านของ
อีมอนน็อกดาวน์ชี้หมูเหมียวป้อนกูขยับมาด้านหน้ากอก้าน็อกดาวน์ป้อนเอเอจบนาทีหก
ชี้น้อยแล้วก็บาลอสนะครับอันนี้คือ line up line up คิดคิดว่าน่าจะเป็น line up หลักอ่าแล้วก็ไปได้เจอน้อง
อู้แล้วหมูเด้งน็อกดาวน์น้องอ่างเปาเหลือเจ็ดนายคนเดียวที่รอดครับด้านบนตรงนี้
น้องทางด้านของน้องเลนมานะครับผม ก็ถามว่าชุดนี้ก็เล่นกันได้เล่นกันได้ครับผมมันก็ค่อนข้างลงตัว
กอก้าน็อกดาวน์หมูเด้งโอโฟอาร์มจุดสวย
บาลอสก็เคยเล่นกับดิวกับสายฟ้ามาแล้วนะครับผมส่วนชี้น้อยเขาเล่นได้อยู่แล้วนะครับผมก็ชี้น้อยก็ ถามว่าเวลาจริงจังเขาก็เล่นได้อะเออแต่ว่าก็มีปัญหาในการที่แบบเออ
ยังไง สวยวอไหลขวาตรงเคาะไปสอง
ถ้าทำไม่ติดเล่นนะ
damage ต่อด้วยห้าสิบสาม damage เรียบร้อยครับ
พี่ตึงเลยสำหรับทางด้านของชี้น้อย
ไปยากจริงๆครับบุรีรัมย์ครับจบอันดับสิบห้า
ก็มีลงบ้างแต่หลังจากที่ได้น้องมาเนี่ยพี่ต้อง
เกมเมอร์สิบสิบคีริมอากิระเหลือทีเรส
ไป train น้องเลน เออใหม่เออการ train เนี่ยกับน้องใหม่เนี่ยพี่ไม่อยากลงห้องใหญ่เพราะว่าอะไรเวลาเล่นแล้ว พลาดมาเนี่ยมันจะเหมือนกับตัดความมั่นใจเพราะงั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ไปเจอกับทีมนอกลีก
แล้วมาแล้วโฟอาร์มไฮกาวด้านบน อู้ได้ยินว่า
ทีมที่ลงคัดทัวร์เหมือนกัน
ว่าที่จะสี่ทิศของเขา
ประมาณนั้นก็ถือว่า
ทีเลส
เริ่มจากง่ายๆก่อนแล้วค่อยไต่ระดับไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ก็ พี่พี่ก็คัดแยกห้องซ้อมก่อนนะห้องซ้อมฟรีก็จริงนะครับแต่ทุกคนก็คิดแหละว่ามีทีมโยนกับทีมแบบตั้งใจซ้อมก็มีนะครับพี่ก็คัดอยู่
ขยับมาที่หลังต้นมะพร้าว ก็เรียบร้อยเอ
อันดับหนึ่งสองหรือคนไหนที่ performance ดีอ่ะลงเล่นแล้วอันดับดีตลอดเนี่ยก็
เค เอปิดอากิระจบอันดับ
ก็ดึงเข้าอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นมันก็จะตึงไปเรื่อยมันจะมีทั้งหมดสามกลุ่มนะกลุ่มฟรีที่แบบลงสมัครได้ง่ายๆกลุ่มที่สองก็เป็นกลุ่มที่กลุ่มทีมที่ลงทะเบียนแบบชื่อเหมือนกันหมดอ่าเป็นทีมเดียวที่ไม่ได้เอาใครมาผสมอะไรประมาณนั้นแล้วก็กลุ่มที่สามจะเป็นกลุ่มตึงอ่ะกลุ่มสี่ก็มีนะ
อาทิตย์สุดท้ายครับออเกมเมอร์โฟอาร์มสเลเยอร์ บอแอม ห่วงเน อุ้ยโดนไปหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด damage ต่อด้วยเก้าสิบ damage แล้วใบลงไปที่ริมรั้ว
เออมันจะเยอะหน่อยนะครับเพราะงั้นทีมไหนทีมทำผลงานได้ดีอ่ะพี่จะดึงเข้าเข้ากลุ่มกลุ่มสุดท้ายไปเลยแล้วก็ อ่าก็จะมีการทักแบบขอสี่สี่ด้วยอะไรเงี้ยนอกรอบอะไรเงี้ยก็ฝึกได้ฝึกกันอ่ะเออประมาณนั้น ก็ประมาณนี้สำหรับห้องซ้อมฟรี
ยังไงตรงน
อันนี้ก็ลงน่าจะประมาณสัปดาห์ที่แล้วสัปสัปดาห์ที่แล้วผมไม่พี่ไม่แน่ใจพี่จำไม่ได้นะครับผมแล้วก็
วินเน่ครับอยู่ที่ออเกมเมอร์สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โฟอาร์มสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์สเลเยอร์ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
พักเลยเพราะว่าได้น้องมาก็ขอไป train น้องก่อนแล้วก็เดี๋ยว
วงกำลัง up สู่ phase ที่เจ็ด
ถามว่าออมพี่เป๊ปจะกลับมาลงไหมอาจจะอาจจะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ได้ลงก็สูงอยู่เพราะว่า
phase นี้จะเป็นเฟสช้านะ แล้วก็จะข้ามไป phase สุดท้ายเลย
ห้องซ้อมฟรีมันก็มีทีมเริ่มตึงแล้วเออ อย่างทีม ใหม่ๆอ่าก็ก็ก็มีมีคนมาลงนะครับ
คอแห้งหมดแล้ว <laughs>
<coughs> อ้าวลืมลืมขออนุญาตพี่เป๊ปนะครับผมก็
วันนี้เดือดมาก ธรรมดา
ขอเอาบางช่วงมารีวิว
ไม่ว่าให้เดือดไม่ว่าเหนื่อยดู
นะครับผมก็ อ่าเป็นห้องซ้อม หลายๆคนถามหาไงแล้วก็มีคนพูดถึงเยอะก็เลยว่านี่ไงก็คือเหตุผลที่อาจจะไม่ลงขอไป train น้องใหม่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาเหลืออาจจะกลับมาลงอันนี้เป็นห้องซ้อมพี่เป๊ป ครั้งสุดท้ายที่ลงด้วย line up ทางด้านของดิวอ่าสายฟ้าชี้น้อยแล้วก็ทางด้านของบาลอสนะครับก็ได้ที่หนึ่งไปนะครับผมก็มี fight กับทางด้านของบุรีรัมย์บ้างสู้ได้ก็มีสู้ไม่ได้ก็มีนะครับทางด้านของ เอ เอ ทีมใหญ่ก็ได้ลอง fight หมดแล้วก็พอถูๆได้ถ่ายไปได้ที่เหลือรอให้แบบเพื่อนน้องๆเล่นกันเข้าขากันมากกว่านี้นะครับผมก็ได้แชมป์ไปนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่รู้เพราะว่าวันนี้อาจจะเป็นวันที่ทางด้านของฟอลคอนบุรีรัมย์อ่าลองตัวลองแผน หลายๆอย่างนะครับผม ถ้าไปเจอ line up จริงๆอาจจะไม่ไหวนะครับผมเพราะงั้นเดี๋ยวต้องขอตัวแอบไปซ้อมก่อนก็ประมาณนี้นะครับเรื่องของน้องลาเชนแล้วก็เรื่องของน้องเดอะบาร์นะครับผมแล้วก็เรื่องของห้องซ้อมนะครับผมก็ ช่วงนี้เป็นช่วงของการ train น้องน้องใหม่ด้วยแล้วก็เป็นการกำลังค้นหาว่าใครที่จะ เหมาะกับการเป็นตัวจริงเออแล้วก็ใครที่ เหมาะกับตำแหน่งไหนกำลังหาอยู่นะครับไว้ทุกอย่างลงตัวแล้วอาจจะกลับมาลงทางด้านของห้องพี่เป๊ปนะครับผมก็นี้ก็ต้องขออภัยก่อนบางวันพี่ก็มี stream นะเออใครที่ติดตามก็ อาจจะมี stream ให้เห็นใน TikTok บ้างใน แอปแดงบ้างแอปฟ้าบ้างนะครับผมก็สลับกันไปแล้วแต่พี่ว่างแต่ว่าอยากให้รู้ไว้ว่าทุกวัน เราซ้อมกันเยอะมากตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงห้าทุ่มคืออย่างต่ำอ่าวันไหนที่แบบปรับไม่ได้มันไม่ดีขึ้นก็อาจจะเพิ่มเติมเป็นเที่ยงคืนอ่าถึงตีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ อ่าประมาณนี้สำหรับข่าวสารเนาะก็ฝากติดตามพวกเราด้วยแต่ว่าได้เห็นแน่วันแข่งจริงนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนมากที่ ยังสนใจแล้วก็ยังถามหากันอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนยังยังยังพี่ก็ยังดูน้องซ้อมอยู่ทุกวัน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 นะครับพี่เองก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปแล้วก็ไม่ค่อยได้ stream นะครับผมก็ อยู่กับตรงนี้จะอยู่กับน้องตลอดเลยนะครับผมก็ มันต้องปรับอะไรเยอะมากมันมีเรื่องที่ต้องปรับเยอะมาก ในการเอาคนใหม่เข้าเนี่ยมันต้อง train หลายอย่างเออไหนก็ต้องเรื่องของชี้น้อยแล้วก็เรื่องของน้องเลนด้วยทั้งเรื่องของเมืองอ่าจุดจุดลงของเมืองแล้วก็เรื่องของสไตล์ในการเล่นตำแหน่งของแต่ละคนอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาที่เราพลาดเนี่ย วิธีการ reset เป็นยังไงไม่อยากให้แบบเวลาทีม fight พลาดเนี่ยแล้วแบบจะไปเป็นครั้งแรกของเราเนี่ยแล้วมันจะตื่นสนามแบบอุ้ยไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะทำยังไงอะไรเงี้ยเออมันต้องได้ได้เจอหลายๆสถานการณ์ก่อนเออเวลา fight สี่สี่ อ่าตำแหน่งอะไรยังไงที่มีโอกาสจะได้ fight ชนะเออที่ได้เปรียบเขาอะไรประมาณนั้นก็ มันมีเรื่องเยอะที่ต้องปรับก็จะพยายามปรับให้ได้ ดีที่สุดเพื่อเตรียมให้พร้อมที่สุดในการแข่งขัน เพราะว่าการแข่งขัน ซี ครั้งนี้มันมันก็โอกาสเดียวนะครับผมก็ทุกทีมก็อยากได้อยู่แล้วนะครับ พี่เองก็คาดหวังอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือคาดหวังกับน้องๆว่าจะ ต้องต้องทำให้ได้ก่อนเออปรับแก้ปัญหาของตัวเองก็พอเออไม่ต้องเล่นเก่งขึ้นก็ได้เออปัญหาลดปัญหาของวิธีการเล่นของตัวเองก็พอเออเรื่องเรื่องง่ายๆอย่างตัวอย่างเช่น เลือดเหลืออ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำยังไงเออเลือดเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์ต้องทำยังไงเออแบบห้าสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะวิ่งม้วนพันยาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว ถ้าเลือด low เหลือสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยทำไง อาจจะพันไว้ ice wall รอบตัววิ่งวนไม่ได้วิ่งวนก็อาจจะเสี่ยงน็อกเออทำยังไงก็มีหลาย ๆ เรื่องที่เป็นเรื่องของพื้นฐานเล็กๆน้อยๆก็พยายาม ทำให้ทุกคน ปรับแล้วก็ เข้าใจวิธีการเล่นให้ได้นะครับผมเพื่อให้ไฟมันแข็งขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้ วันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับ